เปิดภาพมามือนี้อยู่ที่บ้านปาออดพี่น้องเลยมือนี้มาขุมไม้นี่พี่นอ้งนนนองเห็นมึงครับก็เลยสลันปกองมาได้เน่ยประเดี๋น่ยพี่น้องเลยมือนีนะคอนอื่นก็สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทีเขาหลบหน้าแข่งเบิร์ตจูคูชูคนเบิดทุ่งมองทุบบอลอะไรพี่น้องเลย ว่าจะเป็น FC ฟทีฟพังลาพังไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะกันยินดีต้อนรับก็สูโซรุทุปาวของไทยคือเก่าเด้อพี่น้องได้เมคามเลยก็จะหาย้าออดขั่วสก่อนพี่น้องเลยตอนนี้เป็นคือ ตอนนี้เป็นขึ้นไปดังไฟอยู่ที่บ้านแล้วสั่นพี่น้องเนาะเอาไม้คามไปไปอดกลัวกันเลยพี่น้องเด้อนี่แหละพี่น้องได้อยู่หดาโตวัวเติบอยู่พี่น้องเลยตายพี่นอ้องเอาเป็นจุดไฟตีตบะบอบ ไม่ครับหลายตัวหลายตัวเติบแดดแห้งแดดแห้งพี่น้องเอ้ยมันนี่ฮะแดดอาลีว่านน <c oughs> แต่ดูหาเนะ้ไนะได้แน่บพราได้แน่บินไปนำ้ำมันนี่ฮะมันข้างมันหุกลายอยู่อ่ะ อัอนเป็นสัตเด็กแลาวตัวดเออววดือยูพอเดอยูเขาละละนะ่าเนาะเจ้าบ่หู่ว่ามันมันมีมันอยู่ในต้นนะ้นมันก็อยู่คือกันได้จริงเห็นในต้นต้นแห่งต้นทมบ่ต้นยังต้นนั้นมันอยู่ในต้นทนับกนคุมป่าเลยแม่แต่ว่ามันต้นนั้นก็อยู่คือกัน ต้นยังอยู่ไร่บออยู่นะมันอยู่แมนต้นไม่แต่ก็อยู่ไม่กกมักอินทีกกอินทีก็อยู่อยู่บ้านนะมีแต่เอาเพิ่นเอาในต้นอินทีในปัจจุบันเจ้าเหี่จริงเห็นเดี๋ยวขึ้นไปเอาไม่ข้ามกับนี้วะก็เลย <c oughs> สัน่น <c oughs> เบิ่งบนเห็นตุ๊กปุ๊กปุ๊กปุ๊กลงมาก็มันอยู่พอแล้วลเนาะ เที่ยวจบสัรนรกบันิปาอ่อนจะหูเลยถึงมือไม่จึมืงนี้จนหอดน้ำผุแล้วเดือนสิบเอ็ดค่อยผุแต่เก่ามันจตมีอยู่หักแต่หัวไปหัวไปเรื่อยๆนะคือถ้าแมงกอกมีแล้วถ้าแมงกอกออกแมงอัญชันมันงอกไม้นะตัวใหญ่กานี้เคยเคยกินบอกแบบเดียวกันในแหละหากแต่ว่าตัวใหญ่สิยนูนมนงอาไม้เกาะ แม่งกอกบานเทาเอื่นนะบ้านนี่บ่าวแสนมาบ่าวานคือพอ่อมาเอาเอาปไปสร้างมาให้หลายอย่างหลายอย่างเสื้อชาติเสือส้อชาติคือเห็นในกระบาหลุดพิ่นเป็นโซลาเซลโซลาเซลโอ้ได้โซลาเซลมาอีกบอ่อบานนี่คือเห็นแบอบ พื่นที่ตั้งแล้วบอปะยังไพิจารใหม่โอ้บอกเพื่อนแล้วเนาะมือขืนเฮือน,นกันดิดยบอกเพื่อนแล้วบอกทางทีมงานบาตแสนพี่น้องเอ้ยมือวันผุดเนาะแฮมคำหนึ่งแไลนมากรจนเือเลยแม่พ่อพ่อเพื่อนอยู่พ่อเพื่อนอยู่ทางกูแหละทางบาัแสนวันนี้พี่น้องเอ้ย มือนี่ยันบอได้มาว่าจักเพ็่นมือนี่บันเกี่ยวกับฝ่ทางมือชนบอกมีเวียกหลายทางดิโดยแมนบบตี้ดาเพื่อนมีเวียกทางฝ่หลายบอนหลายทางแต่ละมือกับบอด้อยูได้พี่หน้อยทางบาแซนจะดีมือนี่กัน ทางทีมงานลงไปหาทางป่าวอนแน่วัสดสันเลยมาทางนี้ก็เลยแววป่าออดก่อนทางพอนองแพกรกระบะอุลิทางเบา,ากับไพกระบะบอสนี่บได้ไปพี่น้องเลยจะอยู่ช่วยเบาเทิดเฮ็ดโค้งราคาบอนมุ่งน้ำบาดาดมือนีอนะพี่น้องเนาะ แมนบาบอสรับค่อยนี่แล้วเบาลีว่าหายอยู่ซอยเบาเทิดเห็ดโ,โ,โคงคาบนมุงนำวาัดด้านมาชันพลแล้วพอต้องแพดกับเบาลีเพิ่สิิไปหาทั้งแม่ปาวอนเพิ่เมื่อนี้หันนะนี่แหละพี่น้องเลยปาวอนเพิ่นกำลังจูไฟลุกวิน่นวิ่นอูพี่น้องกำลังจะขวดมันคาม กดมาข้ามกินที่น้องเลยทางฟรอ,องแเพรดสิอดได้หรือบอแล้วเพิ่นฟาไปเบี้ยบบอดูว่าจังใดกินมัข้ามก้อนจังไปเนาะกินมัข้ามสักก้อนถึงไปอ <laughs> หอนเอ้าอพี่น้องเอ,อ้ยแดดแท้แดดว่าคำบอกคำฮอดเรื่องนึงฮอดโดยก็คือ ก็ยังให้เจ้านะอนาไมยบอนนั่นแ่ละเก็บขี้เหนือขี้นังจะพื้นที่ตามกระบอกนะให้มันเคียงมันกว้างได้เดยเพราะว่า่อยสิให้อายิดอทำมาคุดเลมาคุดมาคุดยังอะนะของน้ำมาคุดคุมของน้ำเอนโอ้สักวัได้ไปอ่าแล้วแล้วเธอพังว่าวนี้อีบุษเนี่เนาะ เจ้าวานเจ้าลโอ้ยไปเชีงเน่เขาเาเห็นเลื่อนเขาเองเด้ยมีจบอลบอลานก็เห็นของน้ำเจ้าเวกจ้ามันจะไปียนาอาดไปเงน่นานแล้วไม่เขียกนิวกฮออกไปจบเิดล้วอ้นไมด้มือเลยเอาั ไม่มื่อยบ่่ไ้เมื่อยแล้วส่นานป่วยนจะเมื่อยแล้วคข้จงครับแผแบกเศราจนเมื่อยอยู่ปิดปีกบ่กงแผปิดนะทุกทุกบีดแล้วมันยังเท่ากันเนาโอคตัวโรัม่ใ่คุณคุณไม่ใช่ปีบามันเนี่ยโรคนาปดบ่ปีบอบกปิดปี้เขาก็องปีมันได้นำเด็กปบ mình giảm giá nữa, mua tôm bao nhiêu, chân, càng bao nhiêu nè, lạng, vô lạng nó, nhiều lạng nó, lấy bộ khẩu lương lấy thổi bột con thịt viên, lông lạp bịch này ha, đi đi bà tạm kim ngan bảo rồi, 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 ปลาปีกปลปีันเบ์บ่ลปเหอคะปลปีกปมอแช่ไปมัินปีมันนะอืใส่น้ำมันนิ่นึงกนยของแช่ปบปีกน่น่มันจี๊บเขากันไปแา้ัขวดใส่น้ำมันได้เนี่ยมันจีเอกนี่ใส่นันึงเราปลาเนาะใส่ลายได้น้อมียน้ำมันทำอะไรเออมาใส่มาใส่ใสเกเป็นงอกเพราะ่าเรี่ว่าเบียดใส่ไ่ะดส

จะได้เก็บไว้ละบ่อนไฟโซลาวานต่อเป็นละบ่เออเออต่อมันหุดไปเนาะไฟโซลาเซลยุบนียากได้เิ่นช่างไปใช้มือบ่อนบูจาเมื่เปานแต่เี่าบ่อ ตอนแล้วมันมีเนี่ยนั้นแหละต้องอินตัวพัตนาแม่อในกลางไฟกว่าลมมันผักถึงเหนือในลงใต้นั้งยังมาแล้วเนาะ้วแล้วแต่มันมืนกลางยี่ห้อคณะทึกอย่างมะคุดกัามะคุดไหว้บัดนีนมาไหม่ครับ หาบอลห้เรามักวางนี่กะให้เราพุดธก็แล้วเพราะว่ามัเถื่อเราไม่เห็นจะเศร้าเลยค่ะเมือนี้เม่องทาวเศร้าแลยน่นพันได้แล้วบบ่อนั่นเพื่อนอไรพันได้แล้วดิก็ยังเห็นนั่นก่อนไลยเล่าล้ว่ก่นโคมุงน่ะเดี๋ยวคอยกลับเข้ามากะแล้วแล้วแต่เราว่าได้เด็กผู้ชิดน้ำเดี๋ยวนี้เออชิดเล่าก็ยัซื้อมาซื้อมาตอกเป่าอ่ะซื้อให้ก็ได้หันเวียนเนาะเพราะว่าเราสิท ถ้าป <Cornell. S 2> ูซิบหนมันมันมันใช่ก็ได้หลายเด็กอะไรเราเอาเวลาเรากะมาสิบเลิมเราอะโอิบเดิมมันเนี้แต่นาะเราบอกไปเดดูซื้อเอาให้นาะเป็นยบ้าิบเลิมนั่นคือเหลือดี่ว่ายืมยไปต่อก้อนนะนำะอพอซื้ออองเงินหลยมันเหลืออะไรเลือออตะปูซิบว่าบ่ได้ลายก็ประมาณหากเลิมเก่าเราอะ แม่นพ่อมาใส่คนหลายก็เทิร์นชื่อแล้วกระทำน่ะเพราะว่าตอกแฟนตัวที่ติดกับเขานี่ก้าวเนาะมันพอตัวากันไหม่านี่ก็ได้เข้าชื่อแล้วเน่ยตัวนี้ก็จะได้ชื่อตัวใหม่ดีเนาะห่วงเนาะเพื่อนครัวเพื่อนยังไม่ได้แินยี่สิบแต่ว่าตัวนี้มันก็ใส่บนละลายตั้งแต่รอกเป็นรองเลใส่บนละลายเนาะมีอยู่านี้ก้าวเนาะมันจะเออมีอยู่ตัวนี้ไปแม่กตอกค่อยว่าตอนบ่ายเดียวข่อยสิมาเห็ดซอเจ้าเด้อ จะดูที่อยู่ๆเราอ,ะอ่ะบอเติดเพินกํลาลง <ไป S 1> เห็นนดกับล่างเห็ดจิ้มข้าวบอเติดนะรถอม่นแไหมพ่อแปบอกยังบได้อย่างนั้นดีใจนะพ่อเนาะทีได้ทังเลืนคือว่าองน้าแสนแสนดีบอด่ันที่ประมาณแซนดีใจนั่นว่าคือ่ันบได่ันทีเรื่องเิยลนี่น

áp à, vợ mình chụp đi. Cắt làm thế lại là, lẽ cắt nhung chụp nhung bạc khôn thì nhung khô được. Lạ đít cho cái nhìn vợ vợ. Để, để bảo hơn láy gõi cái Làm mua đi. Bỏ vợ lạp mẹ như จานไม่คนเจจางะจางนี้เลิจมอเจ้ากาวาจะน่านจน้จใส่เกลือใส่เพิ่มเิน่อยเ้ยมาตานามันออกพี่น้องมันนั่นทุกบทันใจอากห็นินเมื่อกี้เนี่ยเนาะอยากน้ำไหลหมดไปแล้วใส่อยากให้มันน้ำไหลเจรอนไปได้ได้ร่อน พรขวดเลยเขาเลยุี่แม่พ่บที่นี่น้ำเคินหม้อเราขวดจีรอนะเราเห็คือัปรยากันป้าไว้เขาเดี๋ยวไฟจะมาใหม่โม้อูไฟเินลุกเลยลุกไหิอันนี้เกิดเนร้ายก็มันยออันนี้มันยังอ่ำอยู่มันว้าเนาะเจ้าได้แ้้กว่าอ้อนไ้ยัี๋ยุดองไฟน้ไมัน้มิวสีเองเลยเนาะ อนแม่นดอกแนวอื่นแนวอื่นก็ได้บ่ได้แม่นเวียกนักเวียกนาดอกบ่เอาเด้โอ้ยของสํานี้เนาะได้อยู่ดอกบ่เนาะเวียกบ้านเต็สิไปให้ได้เออแนวว่าต้องเฮ็ดังดก็ได้เฮ็ดอยู่แล้วเนาะปแม่เพราะว่ามันหกมันเหือเฮาก็ให้มันสะอาดบ่สิ้าได๋เนาะมันสะอาดมันแนเฮาก็อยู่ก็สวยได้ มันเหนื่อมันกวายเหนื่เวลามันหกมันก็เทะแมนเนาะฉันอยากอยู่หก่อไปกะอยู่น้งเนวดอยขะมอมมัดเนาะเมื่อยแล้วแก่ก็หวานเลยเมื่อยเทะเลยไปถอนเมื่อยเท้ก็ถอนเอาแหน็มาถอนบาถอนแล้วปเนาะไปถูแก้มหวานแล้วไปเก่ากับเราอยู่ไม่ เอากระสานหื้อและนะเมื่อยนนี้ิลุงลังไปเลยเอาวัสดุมากอ,อ,อบเลยเพราะว่าไปไปออกไปหาทินเขาเนาะคือว่าอยกินอะไก็มาหน,นียังบ่ทันอยากโอ้พเพนว่เนี่นี่แหละนั่นแหละก็เพื่พเอเษเษเนาะบุูน้ำเล่าเนาะแต่ว่วาไออกไป เ้อบอกบาที่บบบาบอดมันกินแมงค่ามบาปปะอัดแมงค่ามที่แบบขึงหมอแม่ไห่ซื้อแล้วมากินละละซื้อแล้วสตัละพันเนาะตัวสองพันหรือตัวห้าพันอะแรอ้าบันินี้ได้กอตัแล้วก็รำเพ การการัใจเฮ a d อ order โตกินน้ค้าบ่เดี๋ยวแล้วเพื่อแล้วชานเพื่อาเล้วเพื่อสช่างเพื่อมากระไรมันก็เลี้ยวใรกต้องร่างด้วยกันนะเลยสร้างคนมือนี่ก็คนอาจจะฆ่าภารกิจติดเียืติดนานเป็นบริขามาเห็ดตอนนี้แห็ดแล้วเห็ดหนึ่งคอยจิบัวคอยจิดบกเอาตาหน้าแล้วคอยจ เห็ดปุดขึ้นคือห้ามค่าเนี่ยกองเอี่ยมเนาะปุดทั้งยาวนะพ่อไอ้ฆ่ามาเจ้าอีวะใช้ได้แล้วสบายแบบประตูนี่แหละอยกขึ้นแบบประตูนอนนะแบบประตูน,นี่ให้ประตูนอน,นอแต่ว่ามันาแค่ว่ามีไอเดียดีกัดกัเ,เอาไปนวดก็ไดนะ้เปลือกเปลือกใหญ่แมัน,นง่ายมันง่ายปุดได้แต่เบื้องเจ้าหน้าปีบบนบพวชพนมสาดบทะเข้ามาอีกเดี๋ยวดังคืนดั่งไฟแก่เปนลมมันออกเท่านะัา้นเนาะแม่น กะออนเนาะออนแอนอ่อนแอดเนาะก็อ่อนแอนอ่อนแอดเลยโอเควันนี้ก็ได้ก้อตัวก็ได้บาทเสร็จทุกหลักไปเบิ่งะวมัดุหมอก่อนบัดนี้เป็นเป็นจังไ๋เนาะเฮาไปอัพเดตก่อนสบายดีปะสบายดีแ้บ่ายนาด้เด้พี่น้องไน ตอนนี้พอน้องแปดกำลังขุ่นหัวเมงค้ามเริ่มซวยกินมาแล้วพี่น้องเลยตอนนี้หอมห้อยบางเตือใกล้กับซุปแล้วบาดเจ็บแบบนี้นะมังแมนซีใหม่สใกล้จะซุกแล้วขอยบอกหอมแล้วเหมือนใหม่ใหม่ๆเนาะเหมือนใหม่เมืองค้ามเลยเอาโอเคพี่น้องจะได้ก็สู้ๆเด้อป่าเด้อเอาจะได้อโปรพี่น้องเนาะ ไปหาป้าวอนอีกไปหาเต็อีกแค่นึงคือว่าได้ข่าวว่าโทรมาว่าทางใดดอว่าสก๊อกดูว่าจะได้พี่น้องเอ้ไปเบิ่งก่อนเนี่ครับบอกจากเต็เดเงืองาจะเป็นเนไรละพี่น้องที่ตามน้อกันกตอนต่อไปพี่น้องเอ้เนาะเอาโอเคพี่น้องสบายดีและสวัสดีพี่น้องเอ,เนอ้นาะสบายดีสบายดีปาด้าฮอแนวหน้นาน,นอจึงใจฮอนนะพี่น้องเอเ้แมน